มาฮอดวัดแล้วจ้าพี่น้องเนาะ พากันมาเพลอยู่วัด ฤกษ์งามยามดีมื้อนี้ ว่างตรงกันก็เลยชวนกันมาวัด มาฮอดแล้วจนอยาก 11 โมง <laughs> ไป ไป ไป
37 นาที กับข้าว
ป๊าด
ยกมาเยอะมา
บ่ได้มาโดนแล้ว มาส่ำนี้ก็เมาโลด
ตลอดทางพี่น้องจ๋านี่ อันนี้จะเป็นผัดกะเพราทะเลเนาะ กุ้งหมึก อันนี้ก็จะเป็นแกงพะแนงหมู โอ้ย
ปะปะ
ยายมาน่ะหิวข้าวเลยแล้วว่ะ
แล้วก็หุงข้าวมาหม้อบักใหญ่หนึ่ง
เอาหม้อข้าวด้วยนะ
ไป
พี่น้อง หลังจากที่มาลักเฮ็ดวัดเป็นอาทิตย์เนาะ มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสมาถวายอาหารพระ อาหารเพลพระเนาะ ว่าอยากมาหลายมื้อแต่ว่าก็บ่ว่าง มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสนะจ๊ะ
ปะปะ ถุงปะ ปะค่ะ
หม้อข้าว
มาหนูจะรับอันนั้นนะแม่ มาถุงมาสิหับมา ขอบคุณค่ะ มาบัดนี้นะก็คืออัน มาสิมาเอาดอกน้ำ มาบัดนี้นะ ปกติเฮาจะมาเพลอยู่อันศาลาหลังนี้บ่ เอิ้นศาลาบ่ แล้วจนเพิ่นสร้างหลังใหม่ก็จนแล้วเนาะ มาแล้วจ้า เย็นเย็น เย็นจ่อยๆ ทางนี้มันอยากดำ เตรียมพาข้าวจ้า 11 โมงแล้วพี่น้อง นั่นแหละ ถือกับแมงวันกับพ่อแมงวัน แล้วละเด้อจ้า พี่น้อง แต่งพาข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะ อันบ่ได้มีแต่เฮาเด้อเนาะ อีกบ้านหนึ่งค่ะพี่น้อง บ้านท่าโพเขาเจ้าก็มาคือกัน เห็นกำลังตักข้าว ไปๆ ยกไปเลยบน
ทั้งใด พร้อมทั้งรถรา ยานพาหนะ อันที่นำใช้ในทุกมื้อนี้ มีครอบครัว ທ້າວສາຄອນ ນາງດາວອນ ນາງມາ ນາງສະຫວັນ ທ້າວພູຄາ ນາງທ້າວພູຄຳ ຂໍໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍຈົ່ງຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ຊີວິດ ແລະ ຄອບຄົວ
ຊີວິດ ແລະ ຄອບຄົວຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ ຈົ່ງອຸດົມສົມບູນໄປດ້ວຍເຂົ້າປາອາຫານ
ຂໍໃຫ້ມີກິນມີໃຊ້ ມີໃຊ້ມີຈ່າຍ ຢ່າໄດ້ຂາດໄດ້ເຂີນ
ຢ່າໄດ້ຂາດໄດ້ເຂີນ
ສຸຂີມີແຮງ
ສຸຂີມີແຮງ ສາທຸ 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 ເອົາບຸນນຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ສາທຸ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຖວາຍເພນແລ້ວເນາະ ກໍຄືພະສັນເຂົ້າ ເຮົາຈະເອົາພາຫວານ ພີ່ນ້ອງ ເອີ້ນພາຫວານ.
ອັນນີ້ພາເຂົ້າຖວາຍຢູ່ຖ້ຳ ຖ້ຳພະຢູ່ດ້ານລ່າງເນາະ ກໍຊິເປັນຂອງຫວານ ຜົນລະໄມ້
ເປັນຂອງຫວານໝາກໄມ້ ໄປ
ອາຫານເຈ.
ກໍຄືບໍ່ວ່າຊິມາເພນ ຫຼືວ່າຈຳຫັນ ກໍຄືຕ້ອງແຕ່ງພາລົງຖ້ຳເນາະ ແລ້ວກໍໄປຈຸດທູບຈຸດທຽນບອກເພິ່ນ. ບໍ່ໄດ້ມາເພນນະດົນແລ້ວ ແຕ່ວ່າມາຫາວ່າ ຫາເຫັດນະດູຢູ່.
ເວລາເຮົາມາຖວາຍອັນພາເຂົ້າເພນພະ ເພິ່ນກໍຊິມີພາເຂົ້າທິບ ເຮັດບຸນໃຫ້ແກ່ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ຫຼືວ່າຜູ້ທີ່ລ່ວງລັບໄປ ແລ້ວກໍມີພາເຂົ້າຖວາຍຢູ່ດ້ານລ່າງເນາະ ຢູ່ຖ້ຳພະ. ເຈົ້າໄປວາງໃສ?
ຜູ້
ໝ່ອງພະ
ໜ້າຈະມີ ບໍ່ມີພາເກົ່າ ພາໃນເທິງນັ້ນເນາະປ້າເນາະ. ຖ້ຳພະ ພະຖ້ຳ.
แค่นั้นเป็นช่วงหน้าแล้งนะพี่น้อง อยู่นี่นะ เป็นอากาศชื้นๆ เนาะ เป็นหินยา
อยู่เทิงบ่อยู่
เป็น ลืมเบิ่งกล้องภาพ อยู่เทิง อยู่เทิง
เอาเดี๋ยวก่อน เพราะว่าสิไปเปิดน้ำ
แม่น เปิดน้ำแล้วก็จุดธูปบอก ตั้งในหน้าพระนะ
ปีน้ำแห้งไว น้ำเก่าน้ำไหลตลอด เป็นน้ำคำ
ลูกหลานเอาผ้าสมของหวานมาถวายเด้อ เดี๋ยวจะจุดธูปเนาะ
เอากระไฟไปซะบ่ซะ
เด้ ในข้างอันเทียนน่ะ บ่แม่นติกระไฟ
เพิ่นถูกจุดจักดอก คนหนึ่งลางคนก็สอง ลางคนก็หนึ่ง
ที่จริงไหว้พระขึ้นก็คือสามดอกขึ้น สามหรือเก้าดอกแบบนี้ได้เบิด
สาม เจ็ด เก้า
แต่ดอกเดียวบ่แม่นแนว
ดอกเดียวก็คือจูดอันนั้น
จูดที่ได้บ่ จูดที่ได้
มาดูมัน
เอาจูดหลายคู่หลายคนก็บางคนอาจสิได้โชคได้ลาภไปนำวัดนี่ก็มีบ่พี่น้อง แต่ว่าส่วนบ่ได้มา
เวลาอันใกล้หวยออกหรือวันพระใหญ่เขาเจ้ามาจูดขอหวยหลายหลายพี่น้อง
แม่น แล้วแต่
สำหรับดวง คนที่เสี่ยงดวง
แล้วแต่ศรัทธา
ข้อยยังบ่ได้จูด แต่ข้อยเห็นแล้ว
ข้อยสิมาต่อเลขเขาเจ้า
เอามันคือมีอันเลข
เลขเขาเจ้าจูดหลายๆ
345 นี่
ทางเจ้า
เขาเจ้าอัน
จูดบ่ไหม้
บ่สุด เออ
หัวหาง เจนเพิ่นสิขอ ผู้ใดขอหวยขอโชคขอลาภก็ได้เนาะพี่น้อง แล้วแต่ศรัทธาเฮา อันนี้สิทธิส่วนบุคคลเด้อ
วัดนี่ก็บ่ค่อยได้มาดอก ปีละเทื่อ
แต่ก่อนซอนมาดูอยู่ แต่เดี๋ยวนี้นะ ข่อยนะวัดไสข่อยก็บ่ค่อยได้เข้าเลย บ่ได้เฮ็ดหยังเลย อยู่เฮือนล้าๆ เนาะ มาขอพรก่อน ขอโชคขอลาภก่อนพี่น้อง เทื่อว่าเฮือนแล้วในปีนี้นี่
มาขอรางวัลที่ 1 บ่
ขอ บ่ซื้อ บ่ได้เว้าเด้อ ขอแต่บ่ค่อยซื้อติขอเนาะ
ข่อยบ่เคย
บ่ค่อยได้ซื้อเลข
ขอเนาะ
วาสนาข่อยน่ะ 10 บาท
มีแต่อัน เทินหยังวะ
ขอพร
หรือขอพร บ่เคยขอเลขขอหวยจักเทื่อ เพราะว่าบ่ได้ซื้อเนาะ ขอไปก็คือบ่ได้ซื้อ
นี่พี่น้องไหว้พระ เป็นเสมือบถ้ำสองสามชั้นพุ้นเนาะ อันนี้ลูกหลานขออนุญาตถ่ายละเด้อ บ่ได้ถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ
อันถ้ำนี่ก็สมัยโบราณโบราณบ่ได้ เขาเอิ้นว่าถ้ำพระ ก็คือเมื่อก่อนมันมีพระพุทธรูป แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะจะมีอันนี้เนาะ เดี๋ยวนี้มีแต่พระใหม่ แต่เขาเจ้าก็สิจัดงานนะมาถวายหรือว่าแต่ละปีเนาะ เมื่อก่อนมันเป็นป่ารก เป็นถ้ำเสือ ถ้ำหมาจอกหมาป่าสมัยเมื่อก่อนเนาะ แต่ซุมื้อนี้มันก็บ่มีหยังแล้ว มันเป็นบ้านคนแล้ว แล้วก็เป็นวัดป่า วัดป่าก็เพิ่งสิมีมาบ่กี่ปี
ที่จริงมีมาโดน แต่ว่าเพิ่นหั้นก็มาอยู่มาสร้าง ว่าง่ายๆ จ้ะ
แต่กี้บ่มีคนมาอยู่มาสร้าง
เมื่อก่อนนะมันสิมีน้ำ น้ำไหลตลอดทั้งปีเด้
ปีแล้วมันก็ยังไหลอยู่ได้ แต่ปีนี้แห้ง ปกติปีนี้ฝนดี เฮาบ่มีน้ำคำไหล เริ่มแห้งแล้ง
ต้นกล้วยตานีก็มีพี่น้อง ถ้าสิขอหวยเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะบ่มีมาก็บ่เคยมาขอหวยจักเทื่อดอก เพราะว่าบ่ได้ซื้อหวย มีแต่ขอพร ขอโชคขอลาภบารมี พึ่งพาอาศัย
นั่งถ่าลุ้นเลขกัน บ่ซื้อเลข มานั่งถ่าลุ้นเลข
ส่วนใหญ่เวลาใกล้หวยออกเขาเจ้ามาจุดธูปขอหวยหลายเด้
หวยลาวได้มั้ง
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มีวันศุกร์
บ่ วันที่เท่าไหร่
วันที่ 21 บ่ วันที่ 21
ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ ปีนี้ก็สิเบิดปีแล้ว สิฮอดปีใหม่แล้ว
โอ้ย อันนี้แข็งจนเสียบก็บ่ลง
หมออ่อน
เนี่ย เขาเจ้าอันจุดธูปขอเลขขอหวยเนี่ยเนาะ แต่แม่น้องเมยจูดนี่
ตัวใหม่
เลขหยังนี่
มาต่อเขาเจ้า
เลขแรกเลขหยัง
บ่ฮู้ บ่จักเลข
บ่จักเลข
เพราะมันขาดหัวขาดออกเลย นี่หัวขาดออกมาแล้วเป็นตัวเนาะ
ลุ้นแค่สองตัว
เอาแค่สองตัวพอ
ธูปเขาจูดบ่ไหม้
มาต่อดวง มาต่อดวงชะตาเขาเจ้า
บริเวณถ้ำพี่น้องสิประมาณนี้แหละเบิ่ง อันนี้คือเฮาอยู่ในห้อมหินได๋นี่เนาะ เฮาก็เคยมาถ่ายหลายเทื่อแล้ว
อันนี้มันก็อยู่ในบริเวณติดวัดเลยหลังวัด แต่ว่าโซนที่หาเห็ดน่ะคืออยู่ฝั่งนั่นเนาะ เลยอันเขตวัดไป แต่ส่วนหนึ่งอยู่ทางนี้
อันน่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือสิแบบเลิก อันนี้ยังว่าคูนแน่แหละเนาะ แต่กี้น่ะเป็นถ้ำอีหลี ผู้ใดก็บ่กล้าลงมา
สมัยแต่กี้น่ะบ่มีไผกล้ามา เพราะมันเป็นถ้ำที่เสืออยู่
มีเสือ มีหยัง
เขาเจ้าอันขาวๆนี่แป้งเขาเจ้าลูบหวยเด้ ขาวๆนี่
แม่นๆ
เขาเจ้าลูบหวยเนาะ
แล้วแต่ดวงไผดวงมันพี่น้องนี่ ทางเทิงนี่คือจะเป็นโซนเห็ดออกเลยเด้ นี่ย่างตรงไป อันนี้หมูเขามาดุดเด้
ปกติมันสิซุ่มตลอด
หมูน่ะไปทั่วทีปเบิด ธรรมชาติ ธรรมชาติ
เอาไปลูบต้นกล้วยไอ้สวรรค์
<laughs>
ถ้ามาถืกเลขอันหกโตสิได้มีเงินสร้างบ้าน
ป้าดโถเนาะ
เขาเจ้าไปลูบเบิดหรือบ่
จักคือยังบ่เห็น ใส่แป้ง
จะมา
ลูบหวยว่าซั่น
มักซื้อเลข
เขาเจ้าซื้อเลข เขาเจ้าลูบหาจนได้เลข
เฮาผัดลูบไปก็ซื้อ 10 บาทหนึ่งก็เลยบ่อยากลูบ
10 บาทเก่านะ
อ่ะ ลุ้น บ่ได้ถืกโดนแล้วได้นี่เลข
ตัวที่สอง ตัวที่สองเป็น
เลขหยังอันนั้น หนึ่งบ่
ข้อยว่าเลข 4 นะหัวนะ
บ่ ตัวเทิงมันเป็นหยัง หนึ่งบ่ มันขีดซื่อ
นี่พี่น้องเนาะ ถ้าเฮาแนมจากทางนี้จะเป็นหิน อันนั้นคืออยู่ในหอมหินนะ เสิบเงิบหิน แต่ว่าซอนเอิ้นว่าเป็นถ้ำพระ แต่ว่าบ่แม่นถ้ำแบบอยู่นำภูนำหยัง
เอากกม่วงมาปลูกอันนี้
ใหญ่แล้วเด้เนาะ เหี่ยวแท้
อันนี้กล้าจากเม็ดนี่ บ่แม่นอันต่อ
ๆ แม่นเกิดจากเมล็ด
คันต่อ พุ่ม
ป้าโถ เบิ่งในต้นไม้เหี่ยวๆ ยาวๆ ในโกนเจ้ามีหอยเดือบ่จักนะ <laughs> ขนาดว่าซื้อเด้อบ่ได้หาเนาะ พูนพี่น้อง เฮ้ย มาวัดแล้วก็สุขกายสบายใจได้ อยู่นี่อากาศแบบดีแฮง ถึงสิมาหน้าร้อนหน้าใดก็อยู่วัดนี่คือเย็นตลอดอะ เดี๋ยวมาเสี่ยงซีเบิ่ง
มันมีจักกัณฑ์นะทั้งหมด 13 บ่
แม่นบ่ น่าจะ
มันบ่ครบ สอง บ่ครบ ถ้า 13 ง่ายๆ สอง
อันนี้เป็นเงินลาวเลยพี่น้องนี่ อันนี้ใบ 1,000 กีบ
8 10 11 มันหายไปสองอัน บ่เห็น
เอ้า มาหยอดตู้ อันนี้ 1,000 กีบกับ 2,000 เป็น 3,000 3,000 นี่นะ
มันหายไปสองไม้ เอามาเสี่ยงด้วยยายมา
4,000 5,000 หก เดี๋ยวซอนสิใส่เบิดอันนี้ เจ็ด
ตัวเทิง แปด นะ เก้า
10 11,000
เห็นแบบแกแดงบ่เลขหนึ่งกะเจ็ด
นี่
มันบ่ครบสองอัน มันมีแค่ 11 อันนี้ 13
ใส่จนเบิดให้เงินใบน้อยๆ
ดี
ป้าบ่อยากเซาบ่ เบิ่งเฮาสิเซาเบิ่ง
บ่ครบสองอัน ได้กันที่หนึ่งเลย
ออกสอง เอาตัวใดบัดนี้นะ มีเลขบ่ บ่ ตัวนี้แหละออกก่อน ตัวที่ 7 กัณฑ์ที่ 7 ที่ 7 นี่
โอ้ย กัณฑ์ที่ 1 ก็ดี อยู่ในปราสาทราชวัง
พูน กัณฑ์นี้กล่าวถึง ซูสะโก ซูสะโกเฒ่า อันนี้เป็นตัวลาวเลยพี่น้อง สิอ่านสู่ฟัง
กุศลก็มีมาก
พูน <laughs> อันน่ะดีเด้อ ของเราดี อันนี้กัณฑ์ที่ 7 เดินดงสืบต่อไปพบพ่อฤาษีสร้างทรัพย์สิน ชื่ออจุตตะ ฤาษีเจ้าภาวนานำฮีต พากเข้าให้ประนมนิ้วกล่าวจา พราหมณ์เฒ่าหลายขบวนมันกล่าวลวงหลอกล่อ ฤาษีเจ้าให้เชื่อตน ฤาษีเจ้าหลงกลมันหลอก ชมชื่นด้วยพราหมณ์เฒ่าคะนองเนิน จัดของต้อนยอมันทุกอย่าง เชิญพักยั้งนอนหั้นหนึ่งคืน ตื่นรุ่งเช้า ฤาษีบอกหนทางไปสู่เขาวงกตให้แก่ตาพราหมณ์เฒ่า ตาพราหมณ์เจ้ายินดีชมชื่น เดินดุ้งดั้นไปถึงเจ้ายอดบุญ ไผบูชากัณฑ์นี้คนดีสิอยู่ซ่อยว่าซั่น แสดงว่าเกือบตกระกำลำบากเนาะ ยังมีคนซ่อยอยู่ซ่อยสู้ ความหมายประมาณนี้นะทุกคน